สวัสดีครับ วันนี้เรา ทำงานหล่อพระธาตุประจำปีเกิดนะครับในขั้นตอนการพ่นสีนะครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดที่หล่อด้วยเรซินครับ ชุดเล็กนะครับชุดเล็ก สูงประมาณสี่สิบสองเซนติเมตร และเรามีชุดกลางนะครับสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร ชุดใหญ่สูงสองร้อยสามสิบเซนติเมตรครับ ตอนนี้กำลังทำสีชุดเล็กอยู่นะครับ พ่นด้วยสีทอง การทำสีครับเราจะพ่นสีรองพื้นก่อน นะครับเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ เพื่อช่วยให้สีทองสุกสดใสนะครับ แล้วก็พ่นสีทอง ทับนะครับอีกสามรอบนะครับตอนนี้พ่นมาแล้วสองรอบแล้วนะครับ สองรอบนะครับ สวยงามครับสวยงามเดี๋ยวเราจะพ่นอีกรอบหนึ่งครับ ก็ จะเห็นสีทอง เปล่งประกายเต็มที่นะครับ ก็สำหรับ วัดต่างๆนะครับ คณะศรัทธา ญาติโยมต่างๆสนใจนะครับงานหล่อพระธาตุประจำปีเกิด หรืองานหล่ออื่นๆนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเราจะหล่อเป็น เรซินนะครับ ก็สนใจทักทายครับโทรเข้ามายัง โรงงานของเรานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ศูนย์ ห้า แปด หรือ ใช้ ไลน์ นะครับใช้ ไอ ดี lklp เก้า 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 นะครับ ก็เข้ามา เยี่ยมชมได้นะครับทางเพจ Facebook ได้นะครับ งานหล่อเรซินพระธาตุประจำปีเกิด งานศิลปะนะครับเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับรายละเอียดต่างๆได้ ในเพจของเรานะครับ